ช่วงกลางปีแบบนี้มีใครอยากได้โปรเจคเตอร์ดีๆ ไปติดรถไว้สักคู่ไหมครับ มาครับ GPNE Thailand นะครับ สินค้าราคาดี ราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นน้องเล็กอย่างตัว GS30 ที่มาในกำลังไฟต่ำอยู่ที่ 48 วัตต์ และไฟสูง 58 วัตต์ สูงต่ำในตัวเดียว เป็น Bi-LED ที่สว่างคมชัดใช้งานได้จริง มาด้วยแสง 6,000K จับถนนดีเยี่ยม ตอนกลางคืน หายห่วง หายกังวลได้เลยครับ แถมตัวนี้ยังมีการรับประกันนานถึง 3 ปีเต็ม ให้คุณไร้กังวลให้ไปยาวๆ หรือจะขยับไซส์มาที่พี่ใหญ่อย่าง GP70 ตัวนี้มาด้วยกำลังวัตต์แบบบึ้มๆที่ 70 วัตต์ และไฟสูงที่ 80 วัตต์ ที่สำคัญตัวนี้มีไฟสูงเป็น Strong LED ด้วยทำให้ไฟสูงเนี่ยสว่างชัดและยิงได้ไกล ไม่ว่าคุณนะครับจะสนใจตัวน้องหรือตัวพี่ GPNE ของเรานะครับมีราคาเดียวเท่านั้นคือ 7,900 บาท พร้อมติดตั้ง 15,900 บาท พร้อมติดตั้งสำหรับใครนะครับที่สนใจติดตั้งแล้วก็สามารถทักมาได้เลยที่ GPNE Thailand หรือติดตั้งกับตัวแทน TT Star ของเราทั่วประเทศนะครับผม